กราบสวัสดีครับ หลังจากที่เราห่างหายไปนานกับการอัพคลิป <laughs> ช่วงนี้ก็จะอัพคลิปไม่ถี่ครับ เพราะว่าไม่มีงาน ก็ไม่มีอะไรมากครับผม อันนี้มาพ่นสีภายในครับ กันสนิมสักหน่อยครับ จอดหน้าฝนไม่มีอะไรทำ
ลาอยู่ว่าไปนอนก่อนไปนอนก่อน
ซื้อสีมาถามว่าว่าโทรศัพท์ไปมาแน่
ใส่แต่กูมึงนี่
ฮะ
กันให้กูเหยียบ ไปซื้อเนื้อไม่ให้สุกี้กินน้ำพอต้มสุกี้หมอ เอาเงินน้าแม่ไป นะครับเราก็จะมาพ่นเก็บสีครับ เดี๋ยวจะพ่นฝาข้างด้วย ฝาข้างมันออกเหลืองและสี ใจเย็นใช้ได้เลยครับช่าง กินไม่แรงนะครับ ใช้สีตานกครับ ถึงเงา มันจะเงาดีครับ สีตานก ส่วนตัวนะ ชอบ ส่วน เสียงดังหน่อยนะครับ เจ้าฮีโน่ครับ ปะผูครับ ปะผูกกระบะเลย แล้วก็จะทำเสา ทำเสาฝาท้ายใหม่ครับ เจ้าฮีโน่ มัน ผุเกินไปครับ เดี๋ยวไปใส่รองเท้าก่อน เอา รถอ่าพวกรถคันอื่นก็เอาหลบสีครับ เอาหลบสีเดี๋ยวสีติดครับผม นี่ เจ้าอีซูไปทำกันชนมาใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ราวไฟ กันชนไม่ต้องเปลี่ยนครับ เอาไฟบังเอา <laughs> ดูครับ หลบหมดเลย รถไถก็หลบในครับไฟฟ้าก็หลบในครับ มาปิดตู้เชื่อมอีกต่างหาก <laughs> ก็ปลาพูครับ ไฟเชื่อมก็ ครับสวยงามครับ มาอยู่นี่ต้องเป็น มาอยู่ทีมงานตอมแตมครับต้องเป็นช่างครับนะครับ เอาโซ่ดึงกับฝั่งนู้นครับ แล้วก็ ขีบเหล็กลงครับ แล้วก็จะปะตรงนี้นิดหน่อย ทำพอให้มันหมดปีหน้าครับก็จะเอาไปปูพื้นใหม่เลยเหล็กปูพื้นเราก็มีครับนั่นเห็นไหมน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นแหละปลายนิ้วนั่นแหละ ตรงนั้นน่ะเหล็กปูพื้นนะครับซื้อมาแล้วสองแผ่น แผ่นละประมาณสองพันกว่าบาท หนาสี่มิลครับ อันนี้เสาเราก็ผ่าแล้วครับ ผ่าตรงนี้ออกแล้ว แล้วก็เหลือผ่าตรงนี้ครับผ่าแปะ ผ่าออกผ่าออกผ่าออกหมดเลยแล้วก็เอาเหล็กใหม่มาใส่ครับ ตรงนี้ก็ทำใหม่ครับตรงนี้ นี่ก็เหมือนกันครับ ทำให้มันสิ้นปีครับ ผ่าออกหมดแล้ว เหลือฝั่งนู้นด้วยครับเสามันฉีกครับ อ่ะอ้วน อ้วนน้อย ก็ประมาณนี้ครับพี่โก้ก็ว่าจะทำสีหัวใหม่อยู่ครับ ครับ โอ้ฝีมือใช้ได้ครับผม
เย้าเย้าเย้า
สวยงามครับเงาเว็บ เป็นสีแห้งช้าครับ ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงถึงแห้งครับ <laughs> ก็ถือว่าแห้งเร็วอยู่ ตัวนี้มันจะมีแลกเกอร์ในตัวนะครับตัวนี้นี่ นี่ มีเคลือบเงาครับ กระป๋องหนึ่งไม่แพงครับน่าจะประมาณร้อยหนึ่งสองร้อยหรือเปล่า เออนี่นี่นี่ร้อยหกสิบห้า ไม่แพงครับ เกือบลิตรหนึ่ง แล้วก็ทินเนอร์ครับขวดหนึ่ง ตอนนี้นะครับแล้วก็กาพ่นครับมีติดบ้านไว้ใช้งานดีครับ โอ้โหละอองไปไกลมาก รถจอดไกลไม่รู้จะ มีหรือเปล่า โอ้
ฟ้าได้ฟ้าได้
สวยงามครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งด้วยนะครับ อ้อลืมเลยเจฮีโน่ทำไฟใหม่ครับ เอ๊เห็นไหม อ่าเอา ไฟเก่าของอีซูซูครับ มันจะเป็นไฟกลมที่เขาชอบใส่กันนะครับมาใส่ในกล่องสีกรอบสี่เหลี่ยมครับผมชอบกรอบสี่เหลี่ยมมันสวยดี ส่วนอีซูซูครับเป็นไฟวิ่งครับ สวยงามมาก ประมาณนี้ครับ